โรม ชี้ ทักษิณ มีบทบาทการเมืองสูงสะท้อนภาวะผู้นำ เศรษฐา หลัง เสรีพิศุทธ์ รับถอนฟ้องเหตุ สอง อดีตนายกรัฐมนตรี ขอร้อง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สี่ กรกฎาคมที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทยอมรับว่าสาเหตุที่ไปถอนฟ้องนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีตามความผิดหมู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจ เพราะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาขอร้องโดยตรงว่าตนเข้าใจมาโดยตลอดว่านายทักษิณกลับมาประเทศไทยเพื่อเลี้ยงหลาน แต่ดูเหมือนว่าบทบาทของนายทักษิณในทางการเมืองจะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ตนจึงคิดว่าการที่นายทักษิณมีบทบาทโดยเฉพาะในรัฐบาลนี้มากขึ้น รวมไปถึงอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่คอยปัดเป่าสิ่งต่างๆ ให้พ้นไปจากนายเศรษฐาตนคิดว่าบทบาทของนายทักษิณแบบนี้ทำให้เกิดข้อครหาที่สำคัญว่าตกลงแล้วคุณทักษิณได้มีผลต่อรัฐบาลนี้ใช่ไหม นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่าการที่นายทักษิณมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้ก็จะเกิดการตั้งคำถามว่าสภาวะการเป็นผู้นำของนายเศรษฐามีอยู่อย่างไรตกลงแล้วประเทศนี้ ใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงของการเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งผมคิดว่าสภาพการเมืองแบบนี้เป็นสภาพการเมืองที่ไม่ดีเลย แล้วมันก็จะทำลายความเชื่อมั่นในด้านต่างๆว่าเมื่อนายเศรษฐาประกาศหรือพูดในเรื่องใดเราควรจะเชื่อนายเศรษฐาจริงๆหรือไม่ หรือควรจะไปถามซ้ำกับนายทักษิณ นายรังสิมันต์กล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การเมืองที่เราอยากเห็นการเมืองแบบนี้ควรเปลี่ยนผ่านได้แล้วถ้าเกิดว่านายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมันมีปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องของการที่จะต้องพิสูจน์กัน ไม่ว่าจะในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.หรือศาลตนเชื่อว่านักการเมืองหลายคนรวมถึงตัวเองก็จะโดนข้อกล่าวหาต่างๆมากมาย แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้วิธีการล็อบบี้อะไรถึงที่สุดถ้ามันต้องพิสูจน์ในข้อกฎหมายก็ต้องพิสูจน์เข้าใจว่ากรณีนี้เป็นคดีอาญาเข้าใจว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์คงไม่สามารถถอนได้เพราะถ้าเรื่องนี้ผิดจริงก็ต้องว่าไปตามผิด ผมไม่อยากให้คุณทักษิณยังไม่มีบทบาทแบบนี้เลยเพราะภาพรวมทางการเมืองจะทำลายในเรื่องความเป็นผู้นำของคุณเศรษฐาอย่างมากนายรังสิมันต์กล่าว ส่วนกรณีที่อาจจะต้องให้นายทักษิณไปวิ่งเต้นปปช.เองนั้นนายรังสิมันต์กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งเสียหายการไปวิ่งเต้นกับปปช.ในทางกฎหมาย โดยทั่วไป ไม่ควรจะมีใครทำได้อยู่แล้วเพราะจะเท่ากับว่าองค์กรอิสระก็จะไม่อิสระในการทำหน้าที่และการใช้กฎหมายต่างๆก็จะหลายมาตรฐานหลักกฎหมายและความถูกต้องก็จะไม่มีอยู่จริง นายรังสิมันต์กล่าวอีกว่าตนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากไปกว่านั้นแล้วจริงๆนายทักษิณก็ไม่ได้มีสถานะอะไรในรัฐบาลนี้ การที่นายทักษิณพยายามมามีบทบาทแบบนี้ก็ไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลเดี๋ยวก็จะมีคนไปร้องนู่นร้องนี่อีกซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่ไม่จบ นายรังสิมันต์ย้ำในฐานะพรรคก้าวไกลว่าเราไม่สนับสนุนการใช้นิติสงครามเราเชื่อว่าพรรคการเมืองจะขึ้นมามีอำนาจได้ก็ด้วยการสนับสนุนของประชาชน พรรคการเมืองจะดับไปก็ด้วยการที่ประชาชนไม่สนับสนุนเรื่องนิติสงครามไม่ควรจะถูกใช้เลยถ้าเป็นเรื่องทางกฎหมายก็ควรจะว่ากันด้วยพยานหลักฐานตามความถูกผิดจริงๆ เช่นเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีกฎหมายเข้ามาดูแลแต่ถ้าเป็นนิติสงครามใช้ในการกลั่นแกล้งกันเราไม่สนับสนุน